สินธานีสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจตุพรจำเริญค่ะ เป็น พี ซี ประจำ Sinthanee Complex นะคะ วันนี้จะมารีวิวในส่วนของตัว Realme X3 Super Zoom ค่ะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ตัว Realme X3 Super Zoom นะคะ ที่มีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนะคะ ความละเอียดอยู่ที่นะคะ หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ร้อย พิกเซลนะคะ วัสดุรอบตัวเครื่องนะคะเป็นกระจกแข็งนะคะ แบบ Gorilla Glass ห้า ค่ะ พร้อมระบบตรวจสอบสแกนลายนิ้วมือแบบด้านข้างนะคะ เวอร์ชัน ยู ไอ ของ Realme นะคะ เป็น ยู ไอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ ในส่วนของ Android นะคะ จะเป็นเวอร์ชัน Android สิบ ค่ะ มาพร้อมกับหน่วยประมวลผลนะคะ Snapdragon แปดห้าห้า Plus นะคะ Octa Core นะคะ ความเร็วตัวนี้วิ่งอยู่ที่ สองจุดเก้าหก กิกะเฮิรตซ์นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแรม สิบสอง จิกะไบต์ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวความจำนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ค่ะ กล้องหน้านะคะ เลนส์หลักนะคะ อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนเลนส์ที่สองจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนของกล้องหลังนะคะ เลนส์ telephoto นะคะ ตัวนี้สามารถซูมได้สูงสุดถึง หกสิบ เท่านะคะ แล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ เลนส์ต่อมานะคะ จะเป็นเลนส์ macro ค่ะ สอง ล้านพิกเซลนะคะ เลนส์ต่อมาจะเป็นเลนส์หลักนะคะ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลค่ะ และส่วนเลนส์สุดท้ายนะคะ จะเป็นเลนส์แบบ wide angle นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ สามารถเก็บภาพด้านข้างได้นะคะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาค่ะ แล้วมาดูในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะคะ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอนะคะ ได้สูงสุดเป็นวิดีโอแบบ โฟร์ เค นะคะ ค่ะ Realme X3 Super Zoom นะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีการรับส่งข้อมูลนะคะ แบบ สามจี สี่จี นะคะ แล้วก็ ห้าจี ค่ะ ใช้งานแบบ Nano SIM ค่ะ รองรับแบบ สอง ซิมการ์ดค่ะ เอ็กซ์ สาม Super Zoom นะคะ จะมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีการชาร์จแบบเร็วนะคะ สามสิบ วัตต์ Super Dart Charge ด้วยค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ ตัว Realme X3 Super Zoom ค่ะ ลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาสอบถามทาง Sinthanee Complex เราได้นะคะ หรือมาทดลองเล่นที่ Sinthanee Complex ได้ค่ะ หรือสอบถามนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ สินธานีขอบคุณค่ะ